มีพัสดุมาส่งครับ
จากที่ไหน
Kamigawa ครับ
ฮะ นานี อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยครับ นอกจากข่าวสารเมจิกแล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ Kamigawa พลัสตินัมบันเดิลอันนี้คือของ limit นะครับของ Kamigawa เป็นชุดที่ออกมาเมื่อประมาณจะบอกว่าปีที่แล้วมันก็ delay มาถึงต้นปีนะจำได้ว่าผมสั่งไอ้นี่ไปน่าจะเกือบครึ่งปีอะ <laughs> แม่งโคตร delay มันมาถึงเราแล้วครับทุกคนพลัสตินัมบันเดิลที่สำคัญคือไอ้ของอย่างเงี้ยมีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชุดนะครับในโลกนะก็คือโคตร limit อะขอขิงหน่อยเอ้ยไม่ได้มาทำคลิปรีวิวครับทำคลิปขิงให้ทุกคนดูกว่าที่ Phuket card จะมีวันนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณ Chrono Magic Vault of Time นะฮะเป็นการการ์ดที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับร้านนี้เขารับสั่งของจากต่างประเทศนะฮะคือส่วนใหญ่ที่ผมสั่งอาจจะเป็นของที่หาในประเทศไทยไม่ได้ครับคือขายที่อเมริกาเฉพาะอะไรพวกนี้เช่นพวก Secret Lair เนี่ยผมก็สั่งเขาเพราะว่าคือ <laughs> ไม่รู้จะซื้อยังไงอยากซื้อก็ซื้อไม่ได้ที่นี่ก็รับกดนะฮะแล้วก็พวก promo ที่แถมกับพวกแพ็กเกจญี่ปุ่นเขาก็กดมาให้ผมเหมือนกันใครอยากกดของนอกนี่ร้านนี้เลยครับโครโนไว้ใจได้แล้วที่สำคัญคือเขาชิปปิ้งให้ฟรีถึงบ้านนะไม่มีเก็บค่าอะไรเพิ่มด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาชำแหละพลัสตินัมบันเดิลของ Kamigawa กันว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง โอ้ very good fantastic มั่ว ไหนเรามาดูดิ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ส่งกระดาษเปล่ามาให้กูป่าวะ อุ้ยไม่ใช่กระดาษเปล่าครับมันคือใบรับรองครับของ Kamigawa นะฮะนี่ year สองพันยี่สิบสองอันนี้คือลำดับที่สามร้อยสามสิบสี่ของ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเห็นไหม <laughs> เราได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรอุ้ยตุ๊กตุนนะฮะไอตัวนี้จำได้ไหมไอตัวที่มันจะมาเป็นหน้ากากของไคโตะเฮ้ยหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอ้ยของทั้งหมดนี้มันอยู่ในนี้ครับท่านผู้ชม ดูสิเห็นไหมมันรุ้งครับมันรุ้งมันนีออนโอ้ย ช่วย อุ้ยกระเป๋านี้ เนื้อดีมากเลยเนี่ยผมเคยเห็นพวกกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กของเพื่อนๆนะครับโอ้โห เนื้อเดียวกันเลยครับเรื่องกันคือแม่งโคตรแพง อุ้ย เยอะมากเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละอย่างนะครับเดี๋ยวแกะมาให้หมดก่อน โอเคครับมาดูของอันแรกกันจากข้อมูลที่ผมดูมาผมไปดู spoil มาแล้วมันน่าจะเป็นพวก sleeve อะครับ sleeve มังกรขาวมังกรดำแหมราคาขนาดนี้ทำไมไม่แถมให้ครบห้าสีเลยวะ นี่ อาร์ โอ นะฮะ อาร์ โอ ที่ไม่ค่อยแพงผมเดาว่าจากความหนาน่าจะร้อยใบครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นจุนจิ จุนจิล่าง alternate อ่า นี่นะครับข้างหลังดำก็น่าจะร้อยใบเท่ากันอืมนะผมอยากได้มังกรแดงสีแดงนี่เป็นสี favorite มากเลย สองนี้ sleeve นะครับ น้องหมาโดรนนะครับ นี่หนึ่งหนึ่งนะ น่าเสียดายบินไม่ได้นะ แล้วก็มันก็เป็นหน้ากากให้ผมไม่ได้ด้วย ในอนาคตอาจจะมีตัวที่ทำเป็นหน้ากากได้เหมือนกันนะ อันนี้ไว้ตั้งโชว์ที่ร้านได้นะครับ เพราะว่ามัน limit <laughs> ใครเห็นก็จะรู้ว่าโอ๊ยนี่มันหนึ่งในพันห้า อันนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดมันน่าจะเป็นสมุดจด life point ที่ลูลามาเห่ามาก <laughs> นี่สมุดจด life point เหรอวะ เดี๋ยวนี้นี่ไม่ค่อยมีคนจด life point กันแล้วนะ เพราะว่ามันมีพวกเครื่องนับอะไรพวกนี้ แต่ว่าจริงๆอ่ะการไปแข่งการจด life point นี้คือจะสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถย้อน step ได้ว่า turn หนึ่งใครตีใคร turn สองใครเป็นยังไงอะไรพวกนี้หุ้ยมีลาย swamp ด้วยวะ อ๋อ ข้างหลังเป็นข้างหลังเป็น mountain นะฮะ ก็โอเคเป็นสมุดธรรมดา ต่อไป โอ้ นี่น่าจะเป็นกล่องใส่การ์ดนะครับ แถมให้ถึงสองกล่อง เดี๋ยวมาดูได้ข้างในเป็นไง จุ๊ง อันนี้เป็นคามิที่ไล่ enchantment แล้วเอาขึ้นมือที่เขาใส่ใน deck นายา enchantment กันใช่ไหมตัวนี้ ถึงจะเป็นแม่เหล็ก magnet นะครับ แต่เป็น magnet แบบที่โคตรดีอ่ะ คือดูเสียงดิ ฮู้แน่นมากครับ <laughs> คือต้องใช้กำลังนิดหน่อยถึงจะดันออกมา เป็น magnet ที่แน่นมากครับ อันนี้อีกกล่องหนึ่งผมแล้วว่าก็น่าจะเหมือนกัน นี่กล่องนี้เป็นลายโอนินะฮะ จริงๆมันสามารถเปิดได้ถึงระดับนี้เลยนะ ผมกำลังสงสัยว่ามันจะเปิดเพื่ออะไร หรือว่ามันจะเปิดมารองการ์ดเรา เหรอ ไม่แน่ใจว่ะ แต่มันก็ดูพรีเมียมนะครับ ไว้ในอนาคตผมจะมาค้นหาว่ามันเปิดได้ยาวขนาดนั้นเพื่ออะไร อ่าอะไรเป็นกล่อง mirror box นะฮะ mirror box box mirror box แม่ง boxception ซับซ้อนจริงๆ เฮ้ย ได้มาสามอันครับ ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันดิ ว่าใน mirror box จะมีอะไร จะแจกการ์ด mirror box หรือไม่ อุ้ยได้เงินเต็มเลยครับ เงินญี่ปุ่น เงินญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรวะ โอเค เงินญี่ปุ่นโบราณเรียกว่าเงินเรียวนะครับ นี่เป็นรูปเงินเรียว แต่มันไม่ใช่เงินเรียว หาใช่เงินเรียวไม่นะฮะ อันนี้คือเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับ ท่านผู้ชม risk counter นะครับ แล้วก็มี เคาน์เตอร์มากมายนะครับ นี่เคาน์เตอร์อิมเดตักนะครับ เป็นรูปหมวกซามูไร อ๋อ เป็น ability counter นี่เอง นี่อิมเดตัก <laughs> ให้ซ้ำด้วยว่ะ เคาน์เตอร์เดทัสโอ้เคาน์เตอร์ temple นะฮะ เป็นรูปฝาตีนมังกร เป็น counter ability ครับ ถ้าใครเอา counter ability นี้ไปใช้ในการแข่งนี่รับรองว่าหรูหรามาเห่าไม่ติดแน่นอนครับ อีกอันคืออะไร โอ้ เป็นเคาน์เตอร์ผลึกทองนะครับ เอาไปจำนำได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ใส่แบบถุงใส่ของของคนญี่ปุ่นสมัยก่อนนะครับ โอ้ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์เงินเรียวนะฮะ แต่เป็นเคาน์เตอร์บวกหนึ่งบวกหนึ่ง <laughs> เพียบเลยบวกหนึ่งบวกหนึ่งเต็มเลย เฮ้ย มีบวกห้าบวกห้าด้วยเหรอ อ๋อ ข้างหลังเป็นบวกห้าบวกห้านะครับ โอ้ย เงินเยอะรวยแล้วผม ไม่ใช่ครับ น่าจะจนนะ <laughs> อ่าต่อไปโค้ด deck box นะฮะ มันมีอะไร คุย เออแกะนี้ <laughs> คือ magnet มันดูดแรงจนผมนึกว่าแกะผิด โอ้ย เฮ้ย ได้เรื่องไว้ได้เรื่องไว้ อุ้ย อย่างกับ Transformer โอ้โห เก็บได้ประมาณสาม deck ครับโดยเฉลี่ย อันนี้เป็น deck box ที่สามารถ Transformer ออกมาให้ผู้ชมในโต๊ะว้าววู้ได้นะครับแต่ว่าถ้า เอาไปเล่นกับเด็กๆนี้ต้องระวังโดนขโมยนะครับแถวนี้จามานมันเยอะครับนี่โอ้โห สะท้อนแสงเท่มากนะครับ ต่อไป อะไรสักอย่าง หุย อันนี้แหละไฮไลท์ของเรา ว้าว นี่ มันทำไมต้องแถม สายชาร์จไหมใช่ไหม เดี๋ยวเลยมาดูความลับกัน นี่เป็นลาย Thousand Face Shadow นะ โอ้ สุโกย มีลูกเล่นหรือเปล่าอ่ามันมีลูกเล่นนะครับ กดเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่นะครับเราไม่ต้องกังวลว่าไฟจะดับอีกต่อไปนะฮะเรามี playmat เรืองแสงนะครับ จริงก็ต้องกังวลนี่แหละ <laughs> เพิ่งเรืองแสงว่า playmat จะดูการเห็นได้ไงวะ โอเคต่อไปเป็นแฟ้มแฟ้มน้องหนูหนูนาชินะฮะนี่ ต้องเลือกเวอร์ชันนี้มานะครับเพราะว่าเวอร์ชัน alternate นี่ <laughs> น้องหนูนาชิน่าจะเล็กมากเลยเป็นรูปกำลังขี่รถแว้นอยู่ อ่าก็เป็นแฟ้มปกติทั่วไปนะฮะ แต่ผมว่าแฟ้ม limited เนี่ย ของ Magic โดยปกตินะส่วนใหญ่ถ้าเก็บไว้นานๆแล้วราคามันจะขึ้นนะ สีชมพูดูน่ารักมาก อันนี้ strap นะครับ <laughs> ผูกมากับกระเป๋าเลย <laughs> ก็เอาไว้ใช้ผูกห้อยประดับกระเป๋าหรือว่าสิ่งต่างๆทั่วไปนะครับอันนี้ผมเหยียดแกะผูกมาแน่นเกิน ต่อไปเป็นโปสเตอร์เราจะมาดูกันว่าภายใต้โปสเตอร์เขาแจกอะไรกันบ้าง อ่านี้ให้ไปซื้ออย่างอื่นอีกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของเขา <laughs> นี่มันการ upsell ชัดๆโอเค นี่คืออะไรวะอ๋อนี่เป็นสมุดเป็นดีไซน์ของชุดนี้ครับว่าอะไรดีไซน์มาจากอะไรบ้างแล้วก็มีพื้นฐานเป็นประวัติศาสตร์ของ Kamigawa นะฮะโดยสรุปคร่าวๆ แล้วก็เป็นรายละเอียดของ คามิบางตัวที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้โหก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็คือ limited นะครับ โอ้โห นี่คือแผนที่นะครับแผนที่ของ Kamigawa ใหญ่มาก นี่นะครับโอ้โห โปสเตอร์ครับโปสเตอร์ได้เป็นโปสเตอร์เหมือนแผนที่เกม อาร์ พี จี อันนี้ก็โปสเตอร์นะ นี่ มาสขาวนะครับ ถ้าได้การ์ด borderless foil มาสักอันนี้จะดีกว่านี้มาก <laughs> แต่นี้เอาโปสเตอร์ไปก่อนแล้วกัน ต่อไปโปสเตอร์จุนจินะครับ อ๋อมาทรงนี้รู้เลยโปสเตอร์ห้ามังกรครับ นี่ คุระ อาโอ ไคก้าเหรอ จำชื่อมาแล้วแล้วมังกรฟ้า โอเคสุดท้ายนี่ก็เป็นประกาศนียบัตรนะครับว่านี่คุณได้เป็นหนึ่งใน หนึ่งพันห้าร้อย ชุดของเราแล้ว ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิว พลัสตินัมบันเดิล ที่มา late ไปครึ่งปี โอ้โหมันเอาไปดองนานมากแต่ก็เข้าใจนะคือระยะเวลาการผลิตการขนส่งแล้วก็ความ delay ของโควิดมันก็ได้ประมาณนี้แหละโอเคครับถ้ามีโอกาสเราจะมาชำแหละผลิตภัณฑ์ที่เป็น limited กันให้ดูอีกคราวหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อนสวัสดีครับ